กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเลเป็นหนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ของจีนที่หมายถึงการลวงให้ศัตรูตายใจด้วยการกระทำบางอย่างที่ดูเหมือนธรรมดาแต่แท้จริงแล้วซ่อนแผนลึกซึ้งไว้ภายใน แนวคิด หลัก ลวงตาแล้วลงมือจริงภายใต้ความประมาทของฝ่ายตรงข้าม คือการทำสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยต่อหน้าศัตรูเพื่อกลบเกลื่อนเป้าหมายที่แท้จริงแล้วค่อยชิงลงมือก่อนอย่างได้เปรียบ ตัวอย่างในประวัติศาสตร์ โจโฉหลอกล่อเล่าปี่ โจโฉเชิญเล่าปี่มาร่วมงานเลี้ยงพร้อมต้อนรับด้วยไมตรีแต่ในความจริงคือการจับตาและควบคุมเล่าปี่อย่างใกล้ชิดเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เขารวบรวมกำลังได้อีกในภายหลัง ขงเบ้งแซงถอนทัพจากเมืองหานจง เมื่อสุมาอี้บุกมาขงเบ้งแซงทำทีเหมือนเตรียมหนีปิดเมืองทำทีว่าไม่มีคนเหลือเพียงนักดนตรีเล่นอยู่บนป้อม กลยุทธ์ใช้จิตวิทยา กลยุทธ์เมืองร้าง ที่จริงแล้วคือปิดฟ้าข้ามทะเล แบบกลับด้านคือพรางความพร้อมภายใต้ความว่างเปล่าทำให้ดูเหมือนไม่มีการเตรียมป้องกันพอสุมาอี้ลังเลไม่กล้าเข้าเมืองก็รอดได้อย่างเฉียดฉิว การประยุกต์เชิงบวก ในมุมสร้างสรรค์กลยุทธ์นี้สามารถใช้ได้ในสถานการณ์ เช่น ในการแข่งขัน เปิดตัวสิ่งใหม่แบบไม่ให้คู่แข่งตั้งตัว ในการเจรจา เตรียมข้อมูลลึกไว้ล่วงหน้าแล้วเสนออย่างดูเหมือนไม่สำคัญแต่ได้เปรียบ ในการพัฒนานวัตกรรม พัฒนาเบื้องหลังเงียบๆแล้วเปิดตัวก่อนใคร การวางกลยุทธ์ในการนำเสนองาน สถานการณ์ คุณต้องการเสนอแผนพัฒนาองค์กรแต่หัวหน้าไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงใหญ่ การใช้กลยุทธ์ คุณจึงเริ่มจากเสนอ ไอเดียเล็กๆที่ดูธรรมดา เช่นปรับขั้นตอนประชุมแล้วค่อยแอบใส่แนวคิดใหม่เข้าไปในขั้นตอนนั้นอย่างแนบเนียนเมื่อได้ผลแล้วค่อยขยายเป็นแผนใหญ่ กลบเป้าหมายหลักไว้ภายใต้สิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญ สรุป กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเลคือการใช้ความชำนาญในการลวงให้ตายใจ เพื่อคว้าโอกาสในการลงมือก่อนด้วยความได้เปรียบไม่ใช่เพียงการหลอก แต่คือการเตรียมพร้อมเหนือชั้นและรอจังหวะลงมือแบบไม่คาดคิด กลยุทธ์ที่ใช้พรางเจตนาที่แท้จริงด้วยการกระทำที่ดูปกติไร้พิษภัยเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามตายใจจากนั้นจึงชิงลงมือก่อนในเวลาที่อีกฝ่ายไม่ทันระวัง แนวคิดสำคัญ ทำธรรมดาให้ซ่อนความพิเศษ ลวงตาเพื่อรอดเพื่อรุก ลงมือจริงภายใต้ภาพลวงตา ความนิ่งเงียบคือกรอบความพร้อมคือดาบ บทเรียนที่ได้ อย่าเปิดไพ่ทั้งหมดในทันที การวางแผนลึกซึ้งบางครั้งต้องใช้การพรางใจ หากต้องเผชิญคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจงใช้กลยุทธ์แทนการปะทะ